สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ vip เช้าบ่ายนะคะ วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกท่านวันพฤหัสบดีเนาะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมต่อไปนี้ก็คือ การเจาะเด่นวิ่งรูดแยกรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ แต่ว่าถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบเลยนะคะ ตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ รอพิจารณาเลขเด่นประจำวันก็ได้ถ้าชอบก็ตามนะคะ ทุกท่านสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้าไม่หลุดเหมือนกัน แต่ว่าท่านจะสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะค่ะทุกคน ทุกคนค่ะเจจะพาทุกคนไปดูวันที่ ยี่สิบแปด ก่อนนะคะ ค่อยมารับชมวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ทุกคนถ้าสมมุติว่าใจพูดเร็วท่านฟังไม่ทัน ท่านก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะคะพี่น้อง <laughs> มาดูค่ะวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ จะให้เด่น หนึ่ง และ ศูนย์ รอบเช้านะคะ เด่นรอบบ่าย เก้า และ แปด รอบเช้ามา ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก วันนี้ ศูนย์ มา สอง เด้งนะคะทุกคน แต่ว่าคู่ ศูนย์ หก ใจไม่ได้จับให้พี่น้อง เรามาดู มา ศูนย์ สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ค่ะทุกคน เลขเด่นประจำวันมา สี่ นะคะ รอบเช้าเด่นแยกมา ศูนย์ รอบบ่ายใจให้ เก้า และ แปด มา หนึ่ง สี่ แปด สาม เจ็ด แปด มาอีกครั้งนะคะ เข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันมาตัวกลับเหมือนกัน แปด สี่ สี่ แปด พี่น้อง วันนี้เลขเด่นประจำวันรอบเช้ามา สี่ นะคะ รอบบ่ายมาเลข สี่ รอบ เก้า หลุดนะคะทุกท่าน ไปต่อลุ้นต่อวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า ใจก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าใจได้อยู่ที่ เก้า และ แปด นะคะทุกท่าน เรามาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะ เก้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สี่ เก้า หก แปด นะคะ แปด เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด ศูนย์ แปด สี่ ค่ะทุกคน เด่นรอบบ่ายค่ะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ สอง และ หนึ่ง นะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะ สอง เก้า สอง แปด สองห้า สองศูนย์ สองสี่ สองสาม หนึ่งนะคะหนึ่งสอง หนึ่งเก้า หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งสาม ประมาณนี้นะคะ มาดูค่ะ คู่ตัวเด่นนะคะเก้าแปดสองหนึ่ง เก้าสองเก้าหนึ่งแปดเก้าแปดสองแปดหนึ่ง สองกับหนึ่งรอบบ่ายสองเก้าสองแปดหนึ่งสองหนึ่งเก้าหนึ่งแปดนะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกท่าน เรามาดูเลขเด่นประจำวันกันค่ะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์ เลขเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้านะคะห้ากับศูนย์นี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดู คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันใจลืมนะคะทุกคนค่ะสำหรับคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและคู่กับเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะมีเข้าไม่หลุดเหมือนกันทุกวันเนาะค่ะมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่เก้าและแปดเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นเก้าห้าเก้าศูนย์รอบนี้วันนี้ไม่ติดคู่ตะเด่นนะคะแปดค่ะแปดห้าแปดศูนย์ สองกับหนึ่งรอบบ่ายและห้ากับศูนย์เด่นประจำวันเป็นสองห้าสองศูนย์ หนึ่งค่ะหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะคะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะมีคู่ไหนที่ชอบไหม มักก็ตามได้ค่ะพี่น้องบ่มักกับพานคือเกานั่นแหละพี่น้องคะค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ vip นะคะเช้าบ่ายวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโศกๆมันๆสุขุสุขคนด้วยพี่น้องสวัสดีค่ะ